เก็บของให้ป่ะมาใครจะฝากของฝากนี้เราปืนอ่ะปืนที่แรงอ่ะปืนที่มันฆ่ามา
ฮัลโหล
อย่างเงี้ย
เก็บไม่ทันแล้ว
เป็นหน้าต่างมาแล้วหน้าต่าง
แล้วใครก็ได้มาอยู่ตรงนี้คนนึง ไม่มีใครมาดูข้างหน้าเลย
ไปดูข้างหน้าช่วยกันเลยดูข้างหน้า ไปแล้วคนนึงโอเค
พี่มีคนมา
โอเค กูไปช่วยใครที่ตายแล้วไปเจอที่เซฟนะจากของ
นี่พี่เดียว เราดิสข้างโพสอ่ะแล้วเกิดแอ่งมาวิ่งเข้าโพส
มันจะทันไหมล่ะผมว่า
ไม่ทัน
โพสเทคหมด
ไม่ทันหรอ
ไม่ทันเหรอ
ไอ้โพสเจ๊โพสจริงจริง โพสมา
บอกว่าข้างหลัง
มันมาไงวะ
มันดิสมาข้างหลัง
ครอปไงครอปตัวไง
ผมก็ตะโกนบอกอยู่ตั้งนาน
ใช่เขานึกว่าไม่นึกว่าเป็นพวกเรา เรียบร้อยครับ
ไม่หมดยังเหลือผมกลับมา
โอเค
มันเล่นมัน
ไซก้าสักอันนึงก็อยู่ยาก
ไปเก็บของดิสของอิ่มเลยเพราะพวกเราไม่ของตึง
อุ้ยผมกำลังดิสเลยตอนแรกไอ้ดำมายิงผมแม่งแค้น
ไม่เจอดิสหลัง
พวกเรารีบมาได้ไหมพี่เดียวรีบกลับขึ้นมาหน่อยพี่
กำลังเกิดเนี่ยกำลังเกิดกันเนี่ย
อยู่ไหนกันตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกัน
โพส
เกิด
อยู่ไกลมาก
เกิดตรงโพส
อยู่ไกลมากสองคนเนี่ย
รอผมด้วยดิ
เดี๋ยวพี่ดิสไปเลยเดี๋ยวพี่ดิส
ผมวิ่งมาอยู่เนี่ย
เกิดตรงนี้เลยเกิดข้างโพสเลยจบ
ฮัลโหลพวกเรามาทาง สามแยกบาร์ด้วยเหรอ
สามแยกบาร์อ่ะวิ่งมาทางไหนเออ
แล้วเราวิ่งมาหน่อยมันได้
โอ้ย ค้าง
สามแยกบาร์ครับวิ่งไหวเลยเร็วเดี๋ยวเพื่อนเราคุมไม่อยู่
เซฟเดิมใช่ไหม
โอ้พี่เมื่อกี้ผมเก็บไป3อ่ะ
บางตี้มันทับกันโอเค
โอ้ย
User disconnected from your channel.
โคตรอิ่มอ่ะบอกเลยตอนนี้ผมโคตรอิ่ม
ไปเดี๋ยวไปช่วยนะ ไปใครอยู่ตายรีบๆเกิดดีให้ช่วยเพื่อนหน่อยลูก
มาร์ค
พร้อมกัน
มาร์ค
ครับพี่เขาว่าไงพี่
เดี๋ยวเราผมด้วยดิพี่
มาคาหน้าประตูนะ
ผมเก็บคนเดียว
เออ
ผมเก็บคนเดียว3อ่ะ
มา
ตายสองตายสอง
อ๋อ วิ่งมันมีตัวมันมี
เกิดนี้ใครเสื้อแดงเนี่ยเกิดตรงนี้เลยครับ นอนเลยนอนตรงนี้เลยเราสองคน ตรงเนี้ย
ข้างโพสเลย ผมลงข้าง
ไม่รอดเต้ยอย่าเชื่อดิพี่เกิดหลายรอบแล้วเกิดสอง ยิงหรอก เยอะยิงเต้ยอย่าเกิดเลยเชื่อพี่เกิดแอมไม่รอดแน่นอน 100% เลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาแต่คู่เดี๋ยวดูเลยฮะ
กูว่าต้องไหลตูดแล้วหน่อย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พี่ต้องรีบมา
แตกสองไอ้ตัด
เออ
ใจเย็น
ใจเย็นมี
มาร์ค
ไอ้เหี้ย
พยายามอย่าบวกพยายามอย่าบวก
กำลังไป
มาร์คพยายามอย่าบวกนะ
เกิดข้างโอ๊ตอย่างลืมล่ำมา
บอก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอา double barrel ลงอ่ะพี่หรอกอย่างมา
มาร์คเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ฝั่งนี้มาร์ค
โอ้ยแม่ข้ามโอ้โหเกือบ10 ตัวได้
ใช่อ่ะเอ้ยพี่ว่าเดี๋ยวมันเกิดรอบหน้ามันเอาระเบิดมาหามันยัดพวกเราแน่เลย
อ๋อตก
โอ้ยแม่
ยังเยอะจริงอยู่ยอมรับเลย
โอ้ยบอกเลยครับลืมล่ำเมื่อกี้ เก็บไป3ตัวเยี่ยแตกเลย
เฮ้ยโอ้มันยืนอยู่บนรถตู้
โอ้ยมันกระตุกจังวะ
โอ้เต็มเลย
พี่ว่าพี่ตายว่ะ
พี่ผมไม่มียาแล้วอ่ะ
กำลังวิ่งไปแป๊บนึง
ใช่ใช่พี่ผมยิงแตกไปเยอะ
ช่วยเพื่อนเลยเข้าโพสช่วยเพื่อนหน่อย
ใครก็ได้มายิงตรงรถตู้อ่ะมันจะกระโดดยิงผม
ยิงรถตู้นะรถตู้ข้างหน้าโพสไปตรงบ้านแฝดก่อน
ไม่รู้ในโรงพยาบาล
ไอ้สัตว์แม่งแหลก
แตก
แตกทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้ยสวยมากไอ้มาเก็บหมดเลย
มาร์คมีเยอะไปเยอะอีกแล้ว
ล่วงหนึ่ง
สวยเราสวยเต้น
พี่ผมอยู่คนเดียวเก็บหมดเลยเนี่ย
โอเคผมไม่ได้เราเกิดมาย้ายกันก่อน
เร็วพี่เร็วเร็วผมพี่ผมคนเดียวเก็บหมดเลยพี่เร็วเร็วเร็ว ผมไม่ไหวแล้วพี่
เออมาพระเอกนี่หว่าเนี่ย
หน้าพี่ผมตาย